รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อมวลสารมีคราบรักนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ มีหลากหลายเนื้อหลากหลายพิมพ์นะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะ รายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะ รายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะ มีรอยโรยผงตะไบทองด้วยนะคะ รายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะ พระสมเด็จนะคะ สวยๆนะคะ เนื้อผิวมีคราบรักคราบขาวนะคะ แล้วแต่จะชอบนะคะพี่ๆ เพราะว่ามีทั้งหลากหลายพิมพ์หลากหลายเนื้อนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ องค์นี้ก็โรยมวลสารนะคะ หลากหลายสีแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่13นะ เอ้ย12นะคะ รายการที่13นะคะ รายการที่14นะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังฉอฉิ่งนะคะ รายการที่15เหรียญหล่อนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก2478นะคะ 16นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ 17นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ 18นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ 19นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี2530นะคะ03นะ2503นะคะ รายการที่20นะคะ เป็นหลวงพ่อสุริยันนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นรุ่น1นะคะ รายการที่21นะคะ เหรียญดวงดีหลวงปู่ศิลานะคะ ลงยาสีแดง รายการที่22นะคะ เป็นเหรียญยืนนะคะ รายการที่23นะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลาลงยาสีแดงนะคะ ลงยาจีวร รายการที่24นะคะ เป็นพระผงนั่งเมฆนะคะ 25นะคะ เหรียญยืนหน้ากากสีทองนะคะ26นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ พิมพ์เล็กนะคะ ที่ระลึกในการสร้างกุฏินะคะ เป็นรายการที่26นะคะ ต่อไปรายการที่27นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ ด้านหลังจะมีกระหนกด้วยนะคะ องค์นี้ รายการที่28นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ29นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ30นะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่31นะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ32นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ปี2521 รายการที่33นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่34นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะ35นะคะ เป็นเหรียญของขวัญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ36นะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ศิลานะคะ37นะคะ เป็นพระปิดตาวัดรอนนะคะ จังหวัดพัทลุง38นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ39นะคะ เป็นเหรียญโชคดีนะคะ หลวงปู่ศิลาเสกนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่39นะคะ รายการที่40นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ41นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ42นะคะ เป็นเหรียญหล่อรุ่นนารายจักรนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ 43นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนปี 2516นะคะ 44นะคะ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะคะ หลวงพ่อกวย 45นะคะ เป็นหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ 46นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ 47นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ สยามินปี2ปีรศ127นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่47นะคะ รายการที่48นะคะ เป็นเหรียญดวงดีหน้ากากทองนะคะ 49นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์สุริยันนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นปี2557นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่50เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกล้วย ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ ก็50รายการนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ